จะคั้นยานาง หมกหน่อไม้นะครับผม
หมกหน่อไม้บ่ เช้านี้เมนูเช้านี้ครับนายเก้าดองยานาง
ตำข้าวเบือนะครับผม
เอาเบือเริ่มเริ่มละเอียดแล้ว
เริ่มละเอียดนะครับ
ใส่อะไรลงไปอีก
ใส่ กระเทียม หอมแดงตะไคร้นะครับผมแล้วก็พริก
ครับตำลงไป เป็นเครื่องนะครับเครื่องปรุง โอ้พ่อครัวหัวป่าอีกแล้วอืม
วันนี้ให้ก้าวจะหมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับผม แล้วก็ใส่ใบตอง นึ่งเอานะ
ห่อ ห่อด้วยใบตอง
ห่อด้วยใบตองนะครับผม อันดับแรกใส่ เครื่องปรุงลงไป
คนให้ละเอียดเออ จากนั้นใส่อะไรลงไป
ใส่หมู
โอ้ยพ่อครัวหัวปลา เสร็จแล้วใส่อะไรลงไป
ใส่หน่อไม้ครับผม
นายเก่าจะมา แนะนำวิธีเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดแบบบ้านๆเฮา ผู้ใดมีเทคนิค หรือว่าเคล็ดลับหยังก็ใส่ลงไปเพิ่มเติม
อันดับแรกใส่เครื่องปรุง
ต่อไปก็เป็นเครื่องปรุงเนาะ
เครื่องปรุง น้ำปลา
ใส่ปลาร้า
รสดี
มีรสดีด้วย คนเข้ากันเด้อ พ่อครัวหัวป่า โอ้ยเห็ดอยู่เห็ดกินพอให้แม่กินเด้อ
อืม
อนาคตจะเป็นพ่อครัวประจำ ครัวแทนแม่ เสร็จแล้วใส่อะไร
หยุดแล้วแม่นบ่
น้องครับต่อไปก็ใส่ผักลงไปนะครับผมเป็นผักอีตูแล้วก็หอมนะครับผม
หอมต้น
หอมต้นนะครับผม
ใส่หอมต้นลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน
ตักไม่ต้องเยอะ
หลังจากคนแล้วครับในกาวจะห่อห่อหมกครับ
นิดเดียว เออเยอะไป
เอ่อ
พอมันเยอะไปนั่นน่ะ เดี๋ยว มันเยอะไป
เสร็จแล้วก็ห่อ แม่ช่วยด้วย
มามาแม่ทำ แม่ทำแบบนี้
ในกาวอ่ะเป็นพ่อพ่อครัวมือใหม่ครับ ง่ายๆก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าอันใดยากก็ต้องเป็นแม่สอน
อืม
พ่อครัวหัวป่า เสร็จแล้วก็ใส่ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้ไผ่เฮาบานเฮาเนี่ยครับ
อืม
คัดคัดล็อกไว้นะครับแล้วก็ใส่
ระวัง
เอ่อ ห่อที่สองของนายเก้าครับ
พอละเอาน้ำมาใส่จังหน่อย
พ่อครัวหัวป่า ต่อไปก็จำไว้เด้อที่ทำเองได้เดี๋ยวจะปล่อยทำเด้แบบนี้
อ่ะเอาลูกโดด
พ่อครัว
เออ
เออ ทำเองต่อไปก็จะเป็นพ่อค้า
อืม
ทำขายก็ได้ เลี้ยงชีพตัวเองได้
ค่อย ไม่ใช่พับไปทางหาตัวเองพับไปทางนู้น
เสียงเครื่องบินนะครับ
พับ เออเออ
หนวกหูน้อยหนึ่งครับผม
กัด กัดแทงเข้าไป
คัดระวังโดนมือตัวเองละ
แทงเข้าไปลึกๆนี่เวลาเขาคำก็ทำแบบนี้กันแบบนี้นี่ ทำกินเนาะเราทำไม่เป็น
ทำกิน เต็มซึ้งเลยเอาเหลือสองห่อสุดท้าย
ใส่ด้วยกัน
อ่ะ
แล้วก็
สองอันสุดท้ายแล้วครับ
พับ พับอันนี้ พับอันนี้ไว้
นี่ครับ
อืมเดี๋ยวก้าวค่อยๆทำเด้อ
พับอย่างนี้
เฮ็ดกับแม่ครับ
เออเออพับเข้ามา
ให้แม่สอนให้ข้าวหนาจะได้
พับเข้ามา
ทำคนเดียวเป็น
เออ
นะครับนี่เฮ็ดตามแม่ ใช้ ไม้จิ้มฟันคัดระวังมือด้วย ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบัด
ไปนึ่ง
ต่อไปกันหนึ่งนะครับบัด หนึ่ง
เอาน้ำมาใส่ก่อน
หนึ่ง ครับหลังจากนั้นก็มาตั้งหม้อนะครับเป็นเตาถ่านนะครับ ด้วยเตาถ่านนะครับ อืม ร้อนๆครับจะสุกแล้วครับ ว้าว สุกแล้วครับ ดูหน้าตาข้างในครับ อืมหอม หอมแซ่บกินกับข้าวเหนียว แซ่บๆหอม กินกับข้าวเหนียวครับ
หมู
มากินกับนายก้าวนะครับเด้อนก หมกหน่อไม้นะครับผม
อืมเป็นแต่แซ่บแท้ อ่า